สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมโน้ต Tuanote นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการรีวิว ID นะครับ top donate อันดับ 1 นะครับ ประจำเดือนกันนะครับ ซึ่ง ID นี้นะครับเป็น ID ของลุงเอกนะครับ ยศเนี่ย3ดอกแดง rank 1นะครับ ทุกคนแค่ rank 1นะแล้วก็ อัตรานะครับแพ้ชนะประมาณ ชนะอยู่ที่ 4,800 นะครับ แพ้ที่ 2,000 นะครับ kill death 2.3 นะครับ แล้วก็หัวเนี่ยอยู่ที่ 1,000 นะครับ team kill 2,200 นะครับ แล้วก็ assist 1,500 เป็น ID rank 1นะครับ สมัครน่าจะไม่เกินเดือนนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าโคตรสุดนะครับ เดี๋ยวให้ไปดูตัวละครก่อนละกันนะครับ ซึ่งตัวละครเนี่ยนะครับ แต่งตัวโหดมากๆนะครับ เพราะว่ามีของถาวรเนี่ยนะครับ น่าจะเกือบครบเลยทุกคน น่าจะเกือบครบเลยนะครับ อ่ะมีเซต GD นะครับ นี่ครบชุดเลยนะครับผม GD ประมาณ 2 4 6 7 ชิ้นนะครับ ครบแล้วนะครับ อันนี้คือครบแล้วนะ แล้วก็ มี Gold Panther นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 ครบเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีแพทด้วย 1 2 3 4 5 6โหคือว่า ออโรราก็ครบนะครับ นี่ทุกคน มีออโรรามีแพทินัมนะครับ มี Gold Panther แล้วก็มี GD นะครับ แล้วก็มี Mercenary โอ้โห แล้วก็เป็นพวกของพวกวันนะครับ เสริมเข้ามาดูดิทุกคนเยอะมากๆนะครับ บอกเลยว่า ID นี้สุดจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นตัวของ RO นะครับ ROKMC นะครับ แล้วก็ มีตัวสยามด้วยนะครับ มีกางเกง GD แล้วก็สกอร์เปียนนะครับโก แล้วก็ มีแค่นี้นะครับ มี 2 ตัวที่มีของถาวรนะครับโหนี่คือสุดแล้วทุกคน แล้วคือตัว RO เนี่ยคือสุดมากๆนะครับ ของเต็มมากๆ ซึ่ง ของเต็มขนาดนี้นะครับ เราสามารถแต่งเป็นสายวิ่งได้ สายถึกได้นะครับ ได้ทั้ง2สายเลยนะครับ แล้วแต่คนจะเล่นว่าเน้นเกมไวก็เน้นแต่งวิ่งนะครับ ถ้าเกิดเน้นแบบว่าเน้นบวกก็เป็นเน้นถึกไปนะครับอ่ะ2สายนี้ได้เลยนะครับ บอกเลยว่าครบ คือของครบเลยพร้อมเล่น มาดู ID นะครับผมในส่วนของ ID นี้จะมีปืน rare เยอะมากๆ ก็คือเป็นปืนแพลตินัมนะครับอ่ะเราจะยังไม่ได้ดูแพลตินัมก่อนละกันนะครับ เราจะดูว่ามีปืนอะไรที่แบบว่า rare ๆแล้วกันนะครับอ่ะนี่เลย อันดับหนึ่งเลยนี่ FN Plat นะครับ แล้วก็ สไนแพลตินัมนะครับ เป็นคลาสสิก แล้วก็แพลตินัม G36C นะครับ มี MP5 ด้วยทุกคน บวก 10 MP5 นะครับ นี่ คาโม่นะครับ MC สีชมพู MC Dragon โปฮิจิวันนะครับยูนิคอน MC โอ้โห ซึ่งเนี่ย4ปืนนี้ก็ถือว่าเมื่อก่อนนี่คือแบบว่าตำนานนะครับตำนานเลยนะครับ นี่มี M Platinum ด้วยนะครับ บวก 10 นะครับ M200 ฉีดน้ำ snipe อากุมะดากุนอฟนะครับโอ้โห บอกเลยว่าอันนี้ก็คือแบบว่าตำนานมากทุกคนต้องเติมมาก่อนต้องเติม300นะครับถึงจะได้มานะครับเหมือนพวกโปร MC เลือดนะครับโปรพิจวันอย่างเงี้ยนะครับเมื่อก่อนนี้ต้องเติม300บัตรดีการ์ดนะครับ เราจะหาปืนแรงๆหน่อยละกันนะครับผมซึ่ง ID นี้นะครับสมัครประมาณเดือนกว่าๆนะครับแล้วคือแบบว่ายัดของเยอะมากทุกคนเติมแบบว่าเติมจุกๆเลยครับ ID นี้เป็น ID ของลุงเอกนะครับ นี่ทุกคนกระบอกนี้ก็แพงนะครับ Luxurious นะครับ M4 นี่กระบอกนี้มันประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับโอ้โหแค่กระบอกเดียวนะทุกคนกระบอกเดียว1,000 กว่าบาทนะครับ Platinum นะครับ AWP นะครับ Gen 2นะครับแล้วก็ Death Platinum มี1ชิ้นด้วยนะครับ แล้วก็มี Platinum คู่นะครับ Winchester อีก1กระบอกนะครับ ก็คือแบบว่า Platinum นี่ราคาแพงมากๆนี่พวกแพทนะครับแล้วก็Shark Knife นะครับ Shark Knife Plat แล้วก็คาตานา Plat นะครับแล้วก็ระเบิดแพลตินัมโอ้โหซึ่ง ID นี้นะครับที่มันโหดๆจริงๆก็คือเป็นแพลตินัมนะครับ บอกเลยว่าแพลตินัมนี่ น่าจะเกิน10อย่างได้นะครับบอกเลยว่าโหดมากโอ้โหนี่แล้วก็ส่วนไอเทมนะครับก็ยังมีพวกเป็น30วันนะครับนี่ White Tiger นะครับ Black Dragon แล้วก็ Brown Tiger 30วันนะครับ นี่ Sweet Package นะครับโอ้โห30วันนะครับ2แพ็คแล้วก็บัตบันดี้นะครับ แล้วคุมแดงด้วยก็มีนะครับแล้วก็มีดูม ซามูไรนะครับดูมเซตนะครับ30วัน2เซตนะครับ โหเลยคือบอกว่าพร้อมเล่นมากนะครับอ่ะไปดูส่วนของ Emblem กับ Title แล้วกันนะครับ ID นี้เนี่ยคือว่าที่แรงๆจริงก็จะมีเป็นป้ายมีดนะครับ Platinum แล้วก็ สายซิ่งนะครับ Rising เวอร์ชัน2นะครับนี่แล้วก็เป็นเทพซ่านะครับ โอ้โหคือว่าทุกคน เราจะให้ดูก่อนแล้วกันนะครับว่าทำไม ID นี้เนี่ยแค่3ดอกแดงแรง1แต่มีแพลตินัมถึงประมาณ10กว่าอย่างนะครับนี่ให้ดูเลยแล้วกัน นี่ทุกคน3 6 9 11อย่างแพลตินัมนะครับซึ่งแต่ละแพทนะครับราคาโหดมากเดี๋ยวให้ดูราคาก่อนแล้วกันนะครับนี่ คือแบบว่าโหดมากถึงจะเป็น top 1ได้นี่คือว่า ID คือก็โหดอยู่แล้วนะครับอ่ะ FN Plat นะครับ1กระบอกนะครับราคาที่ 12,000 บาทนะครับแล้วก็ snipe Plat อยู่ที่ 7,500 บาทนะครับ G364 Plat นะครับอยู่ที่ประมาณ 6,200 บาทนะครับ MC Plat อยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ AW อยู่ที่ประมาณ 7,500 นะครับแล้วก็Dead Plat นะครับอยู่ที่ประมาณ 9,000 นะครับ Winchester อยู่ที่ประมาณ 4,000 บาทนะครับแล้วก็มีดนะครับแต่ละอย่างประมาณ 6,000 ถึง 7,000 บาทนะครับแล้วก็ระเบิดเนี่ยประมาณ 6,500 นะครับทุกคนลองไปคิดดูว่าเนี่ยรวมเลยทุกคนว่าราคากี่บาทแล้วก็ ID นี้เพิ่งสมัครแค่1เดือนนะครับแล้วก็ ซื้อแพลตินัมไปถึง11อย่างนะครับโหราคา ทุกคนราคาโหดมากนะครับแล้วก็จะมีซีรีส์ เทพซ่านะครับผม นี่ก็ ซีรีส์เทพซ่านะครับแต่ละอย่างเนี่ยราคาค่อนข้างจะแพงก็ประมาณสัก500 up ประมาณ500 up 300ถึง500 up นะครับผมแต่ละอย่างนะครับนี่เทพซ่า ก็ลองคิดดูว่ามี10อย่างนะครับประมาณอย่างละ300บาทพอก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทแล้วนะครับป้ายแล้วก็มีนี่อีก Rising เวอร์ชัน2นะครับผม นี่ Rising เวอร์ชัน2นะครับ <laughs> ทุกคน แค่ M4 ก็แพงแล้วเดทก็แพงคาตานะก็แพงอ่ะคือว่ามันแพงจริงนะครับแต่ละอย่างอันนี้ก็เป็น ID ของID top 1 Donate ประจำเดือนนะครับที่แล้วนะครับก็มารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมี top 2 top 3 top 4 top 5นะครับเพราะว่าเรามี5 top ด้วยกันนะครับเดี๋ยวจะ รีวิวให้หมดเลยแล้วกันนะครับทุก top เลยแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็น top 1ก่อนเลยประเดิม top 1ก่อนเลยแล้วกันนะครับซึ่งแพลตินัมก็จุกๆอยู่แล้วนะครับ จุกๆเลยนะครับแล้วก็ของแต่งตัวก็จุกพร้อมเล่นจุกๆเลยนะครับ ID นี้บอกเลยว่า มีราคาแน่นอนทุกคนซึ่ง ID เนี่ยนะครับพี่เขาเนี่ยไม่ได้เอายศนะครับเอาแค่3ดอกแดง rank 1เองทุกคนเอาแค่ rank 1เองนะคือว่ามันสวยๆอยู่แล้วเป็น rank 1นะครับแล้วก็มี ป้ายมีดแพลตินัมนะครับมีป้ายเทพซ่ามีป้าย Rising เวอร์ชัน2แค่นี้ก็กินขาดแล้วจริงๆทุกคนแค่นี้ก็กินขาดแล้วนะแค่นี้ก็สวยแล้วคือแต่งตัวโหดด้วยทุกคนดูดิ body 80นะครับแล้วก็ วิ่ง 5.2 นะครับโหทำแต่งวิ่งได้ถึง 6.4 นะครับแล้วก็ทำถึกได้ถึง 90 เลยนะครับเป็น ID ที่แบบว่า โหดแน่นอน ID นี้เป็น top 1 donate แล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับใครชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับทุกคน ฝาก top 1ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ID top 1นะครับทุกคนบ๊ายบาย